สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับอีกหนึ่ง ID นะครับเซิร์ฟ วาเคลี่คาริวนะครับ ก็ ID นี้ เป็น ID ฝากขายนะครับ มาทำคลิปขายให้นะครับ ID นี้เป็น ID พ่อค้าเติมไปก็ 3 ล้าน บวกๆนะครับ ก็ขอเปิดราคาที่1,800,000 บาท นะ ก็ใครสนใจ ต่อสนใจติด อยากจะต่อรองราคาอะไรยังไงก็ ทักมาในแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวผมจะให้คุยกับเฟซเจ้าของ ID โดยตรง นะครับ โอเคเนาะ เดี๋ยวเราไปดู status โดยรวมก่อน เดี๋ยวของผมจะเปิดอีกหน้าหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเบลอร์ นะครับ เลือดอยู่ที่ 503,000นะครับ ATK ยืนเมืองอยู่ที่ 82,000นะครับ ส่วนค่าอื่นๆ ตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู Final Hat สงสัยตรงไหนยังไง ก็ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะ ดูเจาะ Final P Pen 106% นะครับ 106 บวก 35 เป็น 141% นะครับ 141 142 นี่แหละ ประมาณนี้นะครับ ส่วนค่าอื่นๆ ตามนี้เลยนะครับ การ์ดบอส 38 ใบนะครับ เป็นพ่อค้าที่เถื่อนตัวหนึ่งเลยนะ ก็ <coughs> เดี๋ยวไปดูของในตัวกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของเสื้อนะครับ เสื้อจะเป็นเซตวาเคลี่ นะครับ บวก 8 อัปเกรด 70 นะครับ ออฟแมวเต็ง 10 10 10 หมดเลยนะครับ การ์ดบวกเลือด max 12% นะครับ คุมก็บวก 8 เลือด 70 นะครับ ออฟแมวก็ 10 10 10 หมดนะครับ การ์ดจะเป็น Mastering Day นะครับ <coughs> รองเท้าบวก 8 เวล 70 นะครับ ออฟแมว 10 10 10 หมดนะครับ การ์ดบวกเลือด 12 เปอร์ ประดับข้างซ้ายนะครับ เป็นประดับ ไอปูนะครับ ตัวเนี้ย ก็ บวก 9 นะครับ อัปเกรด 35 นะครับ 10 10 10 เหมือนกันนะครับ ออฟแมว การ์ดจะเป็น Mastering นะครับ บวก P Damage Bonus 12 เปอร์นะครับ อีกข้างหนึ่ง นะครับ เป็นประดับ Strength นะครับ บวก 9 นะครับ อัปเกรด 35 ออฟก็ออฟแมว 10 10 10 นะครับ การ์ด Mastering เหมือนกันนะ P Damage Bonus 12 เปอร์นะครับ มาดูที่ทาริสกันนะครับ ทาริสบวก 9 นะครับ อัปเกรด 35 ออฟแมว 10 10 10 นะครับ การ์ดโอซิลิสนะครับ บวกเจาะ ขวาน อัพบวก9อัปเกรด134นะครับ อีกเวลหนึ่ง103เอ้ยอีก6เวลนะ140ก็จะปลดอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็10 10 10แม่ง10ทั้งตัวนะครับเอาแมว การ์ดจะมีโอซิลิส3ใบนะครับ ID นี้เถื่อนมากนะครับ มาดูส่วนของอุปกรณ์กัน costume นะครับ จะเป็น Mastering กลางคืนนะครับ บวกเจาะ 12% หน้ากากก็จะเป็น Mastering บวกเจาะ 12% นะครับ ปาก พีโอนี่นะครับ บวก P damage bonus 12% การ์ด เด็ก3ใบนะครับ เด็กเดย์3ใบ กระต่าย2ใบนะครับ บวก ATK 12% นะครับโอซิลิส เดย์1ใบนะครับ อันนี้ที่เหลือนะ เอาไปยัดสมุดหรืออะไรก็ได้นะ เอ้ย มันยัดไปแล้วนี่หว่า อันนี้คือการ์ดเหลือทิ้งเหลือขว้างนะครับ แล้วก็ แมงทองนะครับ ASPD 60 เปอร์ แมงทองอีก3ใบนะครับ ส่วนการ์ดอื่นๆยิบย่อยก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ ปลุกพลังกันก่อนนะครับ อัปเกรดแน่นอนนะครับ ขั้น IV จะเป็นขั้น V ได้ก็คือขาดอีกแค่6เลเวลนะครับ จะเป็นขั้น V อัปเกรดอาวุธอีก6เลเวล ซึ่ง 10,000 กว่าบาทเองถ้าไปทำนะครับ คุ้ม ถ้ามันไม่ทำวะเจ้าของ ID <coughs> ต่อไป Enchant นะครับ ก็อย่างละ3เวลนะครับ มันตันแล้วนี่หว่า ตอนนี้มัน10 10 10ใช่ป่ะ ขั้น V นะครับ ขั้น VI ก็มันยังไม่ปลดมั้ง Refine 3ขีดนะครับ ต่อไปก็ บวก9 8ชิ้น คือไปบวกเอาอีก3ชิ้นเองนะครับ มาเกินครึ่งแล้วอะ เนาะ คือมันตันแล้วอะ <laughs> ตอนเนี้ย ต่อไปมาดูที่ มันมีการ์ดบอสที่ยัดแล้วนะ ที่อยู่ในตัวที่มันยัดไม่ได้คือยัดไปแล้วนะ ผมจะให้ดูแค่ภาพรวมนะครับ คือแม่งเยอะมาก เดี๋ยวให้ดู ดูดิ มันโคตรเยอะเลย เนี่ย คือมันเปิดไม่หมดนะครับ ก็ ให้ดูภาพรวมดีกว่า ภาพรวมก็ประมาณนี้นะครับ ลองกด stop ดูเอานะ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ดูไม่ทันยังไงก็กด stop นะครับ สงสัยตรงไหนทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ดูดิแม่งโคตรยาว อ่ะ สุดแล้ว นะครับ ต่อไปมาดูกันที่ ตู้เสื้อผ้ากัน มีอะไรบ้างนะครับ ในส่วนของหัว มีตามนี้เลย เยอะ นะครับ ค่าประกายเดี๋ยวให้ดู ค่าประกาย 209 นะครับ 209 จะสุดที่ตรงนี้ ให้ดูหัวกันต่อไป โอเค ประมาณนี้ ต่อไปตานะครับ มีเท่านี้นะครับ 6 ชิ้นนะครับ ปาก มีบุหรี่ให้ด้วยนะครับ มีไปให้ด้วย โอ้โห ครบเลย สายสูบ ชุดนะครับ มีชุดสุลต่านแน่นอน ชุดผึ้งมีนะครับ ID โค้ดเบต้านะครับ ชุดโค้ดเบต้ามีนะ ชุดตัวตลกก็มีนะครับ ชุดหมามีชุด คือชุดครบหมด ยกเว้นชุดนักเรียนนะครับ ไม่น่าทำมั้งตอนแรก <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะ มีชุดโค้ดเบต้าแต่ไม่มีชุดนักเรียนอ่ะ คือขาดชุดเดียวครบ ทั้งหมดนะครับ ส่วนหลัง เฮ้ยผมชอบชุดเนี้ยว่ะ แม่งเท่อะ ส่วนหลังนะครับ แน่นอนมีชุดตัวตลกต้องมีลูกโป่งลอยนะครับ ร่มแต่งงานมีนะครับ พวกนี้ไม่มีเปลืองตังค์อ๋อมีอันหนึ่งกระเป๋านะครับ นี่เนาะ ฝั่งนักเรียนไม่มีนะครับ หางกับชุดหมานะครับ ประมาณนี้ นะครับ ส่วนอื่นๆเดี๋ยวเรามา test damage กัน เช็คของกันว่ามีอะไรอีกไหม ของนะครับ เห็นว่าตอนแรกจะไปทำพ่อค้าสายทุบ ไม่รู้เขาคึกอะไรของเขานะ นี่มีบอสในนี้อีกนะ โกดนะครับบอตติ้ง หมาอีกตีไว40 เปอร์ เขาคึกอะไรไม่รู้นะ มีโล่ให้อีกโล่บวก6นะครับ โล่ทองบวก6ดูการ์ดมัตเตอร์ลิงอีกแล้ว เอ้ย มิเทส การ์ดมิเทสนะ ขอโทษด้วย ไฟนอลคี12 เปอร์ โคตรเหลือเลย อันนี้ไม่มี อันนี้ก็ไม่มีนะครับ ไม่มีนะ มียัดการ์ดในอันอื่นป่าวะเนี่ย เขาคึกอะไรวะเนี่ย คุ้ม ผมบอกเลยว่า ID นี้คุ้มมากๆนะครับ ในราคา 1.8 ล้าน ต่อรองยังไงก็ทักมาในแฟนเพจนะครับ เดี๋ยวให้คุยกับเจ้าของ ID โดยตรงนะครับ เพชรฟ้าเหลือ 50,000 นะครับ เดี๋ยวมา test damage ตีบอสให้ดูนะครับ ID พ่อค้าผมเล่นไม่เป็นนะ ผมบอกไว้ก่อนผมก็จะตีตามยถากรรมนะครับ ก็ อย่าเพิ่งด่านะ buff ครบมาแล้วนะครับ 2,400,000 2,400,000 2,400,000 2,100,000 มันมีอะไรให้เล่นบ้างอะผมเล่นไม่เป็นเหรอพ่อค้า Damage ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนรูปอื่นๆเดี๋ยวผมจะ cap แล้วจะลงให้ในกลุ่มเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ให้นะครับ ส่วนสำหรับคนที่ดูไม่ทันนะ คือ damage จัดจ้านมากบอกเลย นะครับ และ ID คุ้มมากการ์ดบอส 38 ใบ และบวก 9 บวก 9 ด้วยนะครับ บวก 9 1 2 3 4 4 ชิ้น นะครับ บวก 8 อีก 3 บอกเลยว่าคุ้มโคตรๆบวก 9 อันเดียวโดนไป 300,000 นะครับ ก็ นั่นแหละครับ ลองบวกดู <laughs> นะ ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจยังไงก็ทักมาในเพจนะครับ เดี๋ยวจะส่ง Facebook เจ้าของ ID ให้คุยโดยตรงนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันกับ 1 ID 1,800,000 บาทนะครับ วันนี้ไปละ บาย
Came up with it in a plane, yeah. Came up with it in a vet. Teach you how to flex like a chain, yeah.